หมดปัญหาสายตายาวเวลามองไกลไม่ต้องมองลอดแว่นให้เสียบุคลิกอีกต่อไป ด้วยแว่นสายตายาวเลนส์สองชั้น ออกแดดนะครับ เลนส์เปลี่ยนสีเทาดำเป็นกันแดดในตัวเลยนะครับ รุ่นนี้ ใครไม่ทราบสายตายาวตัวเองแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ เลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือใส่ขับรถได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เลนส์เคลือบกันรอยผิวลื่นทำความสะอาดง่าย จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ กรอบแว่นตายืดหยุ่นนะครับ ให้ดูนะ ใส่สบายแล้วก็ขาแว่นนะครับ เสริมลวดโลหะไว้ด้านในนะครับทำให้มีความแข็งแรงสูงนะครับผมอ่านี่นะครับ ผมบิดให้ดูเลยนะครับเนี่ย หักให้ดูเลยนะครับเนี่ย มันสามารถดัดกลับคืนได้สบายมากเลยนะครับ รุ่นนี้ขาไม่หักแน่นอนนะครับ ขาไม่หักแน่นอนนะครับสำหรับ box set จะมีกล่องใส่แว่นผ้าไมโครไฟเบอร์ สายห้อยคอเท่ๆ